สวัสดีครับผม ครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์นี่ วันนี้ก็ได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นี่ครับที่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอย่างชุดนี้ก็ติดระบบ off grid เนี่ยตัวนี้ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมทีวีตู้เย็นได้สบายสบาย9,000 12,000เปิดได้แต่เจ้าของจะเพิ่มแบตเอาทีหลังอันนี้จุดประสงค์เขาก็จะดูดปั่นน้ำเนี่ย ตั้ง timer รดผักรดข้าวรดของตามเวลานี้พอดีเจ้าของแกไม่ได้เฝ้าก็ทำที่ล็อกที่เก็บไว้แกอย่างดีอันนี้ก็ใช้แผงโซล่าเซลล์นี่8แผงแผงมูลเลอร์340วัตต์มาตรฐานเยอรมัน อันนี้สำหรับ FC คนไหนสนใจนี่ที่ยังไม่มีไฟฟ้าไปใช้แล้วอยากมีเนี่ย ดูได้ครับผมชุดนี้อันนี้ครบวงจรตัวนี้ใช้ ปั๊มน้ำ2แรงครับผมดูดน้ำสระเพื่อจะดันน้ำหยด ดันน้ำพุตรงนี้เขากำลังปลูกต้นไม้อยู่บริเวณของเสียเจ้าของ ที่กรุงเทพเปิดปั๊มหน่อยครับนายช่างเปิดปั๊มให้เขาหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูระบบภายใน ชุดนี้ผมก็จะทำโครงทำอะไรให้เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยอันนี้พอดีมันอยู่กลางทุ่งก็กลัวหายเนาะก็เลยทำให้เขาขึ้นมาด้วยเนี่ย นี่จะเก็บอินเวอร์เตอร์เก็บหม้อแบตไว้ข้างในเดี๋ยวจะพาไปดู ว่ามันเป็นแบบไหนอันนี้ก็จะทำประตูปิดออกเหล็ก2ชั้น อันนี้คือระบบของทางเราเนี่ยอำนาจตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดอยู่แบตอันนี้เราใช้แบต deep gel ซึ่งอันนี้ไม่มีน้ำกรด ยี่ห้อมูลเลอร์เหมือนกันทนครับผมมาตรฐานเลยอันนี้ทนมากเก็บไฟได้ดี จ่ายไฟได้ดีเก็บไฟดีครับตัวนี้อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยมาตรฐานอันนี้นายช่างกำลังทำสายยุงตุงนางอยู่กำลังเก็บรายละเอียดอันนี้เราจะใช้ charger คุมเนี่ย30 แอมป์4ตัว2แผงคุม1ตัวนี่ผมจะไม่ชาร์จรวม อันนี้ก็จะเปิดปั๊มน้ำอันนี้ช่างเปิดปั๊มน้ำนะครับผม เปิดปั๊มน้ำให้เขาหน่อยอันนี้เดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำเอาไปดัน เนี่ยมอเตอร์2แรงครับดูดอย่างเงี้ย ดูดได้ทั้งวันเนี่ยเขาจะดูดทั้งวันเลยนะเนี่ยอันนี้จะตั้ง timer อันนี้เราก็จะตั้ง timer ด้วยเนี่ย ปิดเปิดเป็นเวลาอัตโนมัติเจ้าของไม่ต้องมาก็ปิดเปิดรถเข้ารถของได้ อันนี้ก็ช่างเอ็มครับผมใครสนใจทักหาเราได้ครับอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ย แพงแต่แรงจริงสำหรับน้ำบาดาล ระบบไฟเราก็รับทำทุกอย่าง แต่ถ้าระบบนี้ต้องคุยถูกคอผมนะผมถึงจะทำให้ปกติผมไม่ค่อยทำ ระบบนี้ อันนี้ก็จะดันนู่นครับนู่นน้ำพุน้ำก็พุ่งอยู่เห็นไกลๆนู่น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  สำหรับท่านใดก็โทรติดต่อผมได้ทักเข้ามาหาผมในเฟซได้สำหรับเพื่อนเพื่อนในเฟซของผมเนี่ยสนใจระบบน้ำบาดาลโทรหาผมได้ทักไปได้ครับผม มาตรฐานการันตีความรุนแรง รับประกัน2 ปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมกับผมช่างอำนาจสวัสดีครับผม